ตาเอ๋อืมตื่นมา ตื่นมาตีห้าก็จวนอ่าดื่มกาแฟกันนะคะ ก็เห็นโอ้โหอีส้วมเน่านะคะ สารพัดส้วมนะคะ ออกมาตอรดตอแหลหล่อโอ้สลีปนะจ๊ะสลีปของอึ่งน้อยน่ะ มันไทยพาณิชย์น่ะไอ้ที่มึงสามพันกว่าบาทมึงสั่งซื้อผ้าห่มอีดอกอีส้วมนรกนะนอกนั้นสลิปอะไรของมึงอะตอแหลไม่เนียนเลยนะ จะอุปโลกแหมตอนนี้อยากจะทำบุญกับคนใบ้ขึ้นมาโถอีดอก คนอะถ้าเขาทำจริงนะนะ มันไม่ได้ยากหรอกนะเออ เยอะแยะคนที่เขารู้จักกับคนใบ้ไอ้หมาขี้เลื้อนผัวใหม่มึงนะเออมึงซื้อของให้มันก็ให้มันทางผ่านไปเยอะแยะนะ ที่ใจเขาได้นะแต่มึงมันตอแหลไง อุปโลกใบสลิปนะโอ้ยสั่งซื้อผ้าห่มผ้าห่มของกู แล้วก็มาบอกว่าให้เงินนู่นเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดตอแหลอีส้วมนรกอีส้วมแตกดูสารรูปสิอิจฉาใช่ไหม อิจฉากูใช่ไหมที่อยู่ดูหรูดูดีกินดี แล้วมึงมานั่งมานอกมโนอะไร อยากรู้ความจริงเรื่องคดีใช่ไหม ว่ากูได้เงินมากี่แสน ว่ากูทำธุรกิจอะไรตอนนี้ <laughs> กูเอาเป็นว่ากูอยู่ดีกินดีกว่ามึงแล้วกันนะอีส้วมแตกแดนนรก แล้วก็อีแก่เพื่อนมึงอ่ะอี อีตอบักกะเลียน่ะเออนะ อีอีเอ่อเลียกระดอของมึงอะไรเนี่ยเออตอหลดตอแหลอดอยาก บอกแล้วไงไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะแล้วก็อีส้วมเน่าอีกตัวหนึ่งนะอีนั่นก็แก่กะโหลกกะลาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรกูรู้ว่าพวกมึงชีวิตลำบากไงอยู่เมืองนอกอะ เออ ก็เลยอยากแบบว่าหิวแสงเอาสติ๊กเกอร์มาโยนคนนู้นคนนี้พอเขารู้ทันก็ตอแหลดอกทอง แก๊งนางฟ้าของพวกมึงอะเออ ก็มีคนมาเล่ากูฟังหมดแล้วว่าอีอีส้วมนรกนั่นน่ะเออ ไปให้ไอ้หมาดำมันเลียแย่งกันกับอีเออเจ้าแม่น่ะ อืม ตอนนี้ก็แย่งกัน ตอนนี้อ่ะเออ มันรู้แล้วอีเจ้าแม่มันรู้ว่าอีแก่น่ะอีส้วมนรกน่ะมาเมืองไทยก็ไปเลียกัน ไปสนับสนุนกันนะแก๊งนางฟ้าบอกกูหมดแหละ แชทเชิดคลิปเสียงหลุดก็เอามาจากอีส้วมนี่แหละอีส้วมเปรี้ยวนี่แหละอีตัวเสี้ยม ไปอยู่ในกลุ่มไงแล้วก็ไปเอาคลิปเสียงมาให้เออ เจ้าก้อยเออเจ้ากอก้อยน่ะเออออกมาบอกกูเจ้ากอก้อยเขาบอกหมดแหละว่าพวกมึงมันเหี้ยยังไงนะว่าอีเจ้ามงเจ้าแม่ไปหยิบยืมเงินไปขอยืมเงินนู่นนี่นั่น ก็เออเจ้ากอก้อยก็บอกว่าอีส้วมเปรี้ยวนี่แหละเป็นคนให้เอาคลิปเสียงมาเปิดนู่นเนี่ยเพราะอีนี่อยู่ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ก่อนออกจากกลุ่มก็ดูดเอาหมดเลยที่อีเจ้าแม่ด่าอีอึ่งยังไงนี่ไงพวกมึงมันสายเสียมกันไง พอกันแล้วตอนนี้ไปเสียมอีส้วมเน่านู่นนี่นะไปมุดหลังบ้านอืมไปเสียมเมลอนนู่นนะผลสุดท้ายเป็นไงพวกมึงก็ตกนรกกันเอง กูดีดตัวออกมาแล้วกูดีขึ้น ถูกหวยรวยเบอร์ งานการก็ดีนะคดีก็ใกล้จะจบแล้วเป็นโจทย์สวยๆนะคะ อืม สู้ได้ด้วยไงเพราะฉะนั้นบอกเลยนะว่าตอนนี้สุขภาพกูดีไปทำบอกทำบุญนะ ร่างกายเข่าที่เคยปวดหัวที่เคยปวดเมื่อก่อนนี่โอ้โหคบกับพวกมึงมีแต่เรื่องมีแต่เล่ามันหนอกมโนกันไม่มีบุญความจริงเลยนะอีส้วมเหมือนกันมนอกมโนสลิปมึงเที่ยวมาโชนเอาของจริงหน่อยอีสัตว์ของกูมันไทยพาณิชย์ สามพันกว่าบาทนะมึงซื้อผ้าห่มอีสัตว์โอ้โหเศษอย่างนั้นมึงยังโอนเศษงั้นเลยแทนที่จะจ่ายเต็มๆไม่มีหรอกค่ะ โอ้ยซื้อก็ซื้อราคาถูกให้กูไปซื้อถึงนู่นริมโขงนู่นเอาราคาถูกกว่าเพื่อนค่าส่งก็ไม่อยากจะจ่ายโถอีดอก คดอกคดีมึงเหมือนกันนะหมายจบมึงยังอยู่เลยเนี่ยนะที่ยงที่อยู่คลิปน่ะโอ้โหเอาดูดูดูได้ป้าแกแกอีดอกเงินไม่จ่ายสั่งจังกูต้องมานั่งแกะคลิปให้มึงถูอีดอกอีจังไรอีส้วมแตกแดนนรกนะแล้วกูบอกเลยอีแก๊งนางฟ้ามึงเป็นคนเอาคลิปเสียงอีเจ้าแม่มาให้กูแล้วมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่าพวกมึงไปด่ากูอยู่ใน ในกลุ่มพวกมึงไงเพราะฉะนั้นอีเจ้าแม่มึงก็ด่ากูเยอะอีสัตว์ทำเป็นดีแหมพอกูด่าขึ้นนั่นเป็นเนรคุณมึงกับเนรคุณกูเนรคุณตัวเองด้วย บอกแล้วไงถ้าพวกมึงทำบุญสร้างภาพกันอย่างนี้แล้วหลังบ้านไปนั่งสุมหัวกัน นู่นนี่นั่นโอ้กูเบื่อกูบอกตรงเลยกูถามจริงอะ มึงทำงานมาขนาดนี้กว่าจะได้ดิบได้ดีกว่าจะได้เงินไม่ได้ดิบได้ดีมากมายเกินใครแล้วไปอิจฉาพวกมาดามก็อยู่เมืองนอกที่เขาได้ผัวฝอดีๆมีบ้านอยู่มีงานทำดีๆไปอิจฉาเขา นะเห็นเขาทำบุญดีกว่าให้เงินกว่าก็โอ้ยนะอีดอกตอนนี้อะไรนะไปขุดคลิปเก่าๆให้อีหมูมาออกโอ้ยเขาไม่สนหรอกค่ะเพราะตอนนั้นพวกมึงบอกให้กูบล็อกเขาไงเออแล้วมึงก็ไปด่าคนนู้นคนนี้เออ แล้วแหมกูร่วมพูดด้วยนู่นนี่เอาแต่ตัดคลิปตรงที่กูว่าเขาอีดอกเขาโอนเงินให้ไม่พอมาเสี้ยมกูไปหลอกเอาเงินคนนู้นเขารู้ทันไงแล้วตอนนี้กูกลัวว่าเขาจะมาหากูแล้ว นะกูบอกเลยแม่ เอฟ ซี บางคนเขาทำบุญเขาให้ให้ให้ทุกช่องเขาไม่เคยมาพูดเขาไม่เคยมาว่าเขาเฉยแต่พวกมึงพยายามไปเสี้ยมไปแซะ ไปด่าเขาพาดพิงว่าโอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้ มึงไม่กลัวบาปกรรมเลยเนาะพวกเขาสายบุญจริงๆแม่แม่ เอฟ ซี สายบุญจริงๆอ่ะเขาให้ให้มึงก็ให้คนนู้นก็ให้ให้หลายช่องแล้วเขาไม่เคยมาพูดมานั่นแต่พวกมึงจะขุดจะเจาะไงว่าให้ใครมั่งนู่นนี่นั่นกลัวกลัวเขาจะไปทำบุญกับคนอื่นโอ้ยอีส้วมแตกแดนนรกมึงแดกขี้หลานมึงเถอะนะทุกวันนี้ไม่มีปัญญาจ้างเลี้ยงหลานก็ต้องมานั่งเลี้ยงเอง แล้วไอ้ผัวแก่มึงมันดูไหมหลานตื่นหน่อยก็รีบออกมาโยนให้มึงเปิดประตูให้มันเดินออกมาน่ะส่วนอียายก็อยากจะเห่าหอนนู่นเนี่ยปล่อยให้หลานเดินแดกขี้ตัวเองโธ่หลานมึงโตขึ้นมาก็สันดานเหมือนมึงอะถ้าเอามาให้ยายเหี้ยๆปากจังไรเลี้ยงอย่างเงี้ยกูจะบอกเลย นะถ้าลูกมึงฉลาดนะก็ควรจะเอาเด็กออกไปจากไกลบ้ากูว่ามึงเข้าขายบ้าละ มันออกมโนสารรูปสารลังก็มึงเป็นขี้ข้าไอ้ฝรั่งแก่ๆไงอยากได้ทะเบียนสมรสเขาอยากได้สมบัติเขามันมีสมบัติที่อะไรมันแก่มันจนอย่างนั้นนะ นะแล้วพวกมึงอย่ามาอุปโลกอยู่เมืองนอกสบายไอ้เหี้ยทำงานเหี้ยอะไรแล้วไม่ต้องมาคุยว่าจะเอากูไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไอ้สัตว์เอาไปนวดกับปูเหรอกูจะไปทำไมกูอยู่เมืองไทยกูเดินเก็บดอกไม้ดีกว่านะอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะเจ้ากูไปนู่นนี่นั่น ถูกต้องก็ไม่ถูกต้องใครจะไปเป็นขี้ข้าไปอยู่อย่างนั้นก็เหมือนพวกเอ่อไอ้คนละเมืองที่สามนะพะม่วงพม่ากัมพูชาลาวมาอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่มีบัตรมีเบิดกูไม่ไปหรอกค่ะกูอยู่อเมริกามาก่อนกูรู้นะจ๊ะอืมเพราะฉะนั้นพวกมึงก็ได้แต่มนอกมโนนะเอาสลิปมาที่โอนทำบุญให้กูหรือว่าทำบุญจริงๆหรออีดอกและตอนนี้แหมอยากจะทำบุญกับป้ากับลุงอีสัตว์ บอกโอนให้เขาพันหนึ่งไหนล่ะให้กูแจ้งบอกนั้นนะว่าโอนเงินไปอีสัตว์มึงต้องมีสลิปสิเขาจะได้รู้ว่าไปกดธนาคารอีดอกบอกเลื่อนลอยขนาด ใช้กูไปนู่นไปนี่เติมน้ำมันไปจนกลับมาแล้วยืมเงินพี่ใบหนาจนต้องทวงอีสัตว์อีส้วมแตกมึงหยุดสร้างภาพเถอะแล้วหยุดมานอกมโนเอาคอนเทนต์แล้วมึงโง่มึงควายใครคบกับมึงก็ควายนี่กูดีดตัวออกมากับแก๊งมึงน่ะมึงโง่ โง่แล้วไม่ยอมรับความจริงวันวันนั่งมานอกมโนแล้วตอนนี้มโนอะไรอีกจ๊ะอืมกูเนี่ยรวยเอารวยเอาตอนนี้นะคดีก็เป็นโจทย์เยอะแยะรัวๆสวยๆนะคะตอนนี้ทุกวันนี้คุยกับทนายหลังบ้านสบายนะคะ ไม่ต้องบอกมันนั่งมันออกมโนฟาดเนื้อมึงดูไอ้เป๋น้ำแดงสิเห็นไหม ออกมาข่มขู่ไม่ถึงเดือนเป็นไงไปเรือนนอนนะ <laughs> มึงก็รอติดตามเอาลุ้นเอาตอนนี้อยากจะรู้สิโอ้ยวันที่สามมึงเป็นไงเดี๋ยววันที่สิบห้ามึงเป็นไงวันนู้นวันนี้เป็นไงรอชมเอาตามหน้าสื่อแต่กูไม่ค่อยจะพูดหรอกตอนนี้เพราะว่าผู้รู้ไม่อยากให้พูดเยอะ นะเอาเนื้อเนื้อเดี๋ยวใครหายไปเหมือนไอ้เป๋น้ำแดงนั่นแหละก็ตามกันไปเรือนนอนแต่ละคนแต่ละตัวตอนนี้ไม่ออกมาสะเด้าไม่ออกมาเต้นแรงเต้นกาเพราะอะไรก็เจอนกยักษ์ไปอีกไงแล้วไหนมึงบอกกูไม่มีเงินน่ะโอ้กูแจกนกยักษ์รัวๆฟังตรงตรงทั้งนั้นนะคะไม่บรรทัดเหล็กฟุตจ้ะ นะไม่ได้กะโหลกกะลาเหมือนตอนอยู่กับพวกมึงหรอกไอ้สัตว์กูออกมานี่กูดีดตัวมานะหวยก็ถูกนะมีเงินทองไหลมาเทมาทำงานให้กับลูกพี่กูให้กับเจ๊ใบกูกับแม่แม่ เอฟ ซี กูเงียบเงียบสบายสบายนะอยู่ดีมีแหงนอนห้องแอร์นะไปไหนก็สบายนะคะรถกูก็ขับสบายไม่ต้องมานั่งติดค่าชงค่าเช่าไม่ต้องมานั่งผ่อนนู่นนี่ไม่ต้องมานั่งไปยืมคนนู้นคนนี้มากดสร้างภาพแล้วอุปโลกโอ้ยตู้ เอ ที เอ็ม เป็นล้านล้านนู่นเนี่ยโอนมาเป็นแสนแสนล้านล้านโถ ขี้โมขี้คุยแต่กันอีหนึ่งมาคุยก็คุยทับเขาเอ้ยฉันร้านฉันมีเจ้าของร้านอีนั่นทำงานเลิงงานอย่าไปเชื่อมันมันกระจอกกับฉันแต่หลังบ้านก็ไปจูบปากจูบด่ากันอีพวกตอแหลอีพวกเก็บกดนะกูระเบื่อเบื่อนะกูหลุดออกมาได้นี่เหมือนขึ้นสวรรค์เลยคนดีๆแม่งก็พลอยเหี้ยไปกับพวกมึงอะแหละกูว่าเขาก็คงมีสายเลือดที่แบบจะแบบว่าอุปโลกมนอกมโนไงถึงได้หลุดจากกูไปก็ดีแล้วแหละถ้าอยู่ต่อก็จะดึงกูตกต่ำแทนที่จะให้กูดึงขึ้นมาเป็นคนฉลาดคนที่มีทันสมัยเรียกว่าทันสังคมทันเก็บอีสัตว์นั่งมนอกมโนเป็นไงเจอพวกอีหมาดำไอ้หมาขี้เลือนหลอกไม่บอกเจออีแก๊งนางฟ้าหลอกด้วยเอาคลิปเอาคลิปให้กูอีกเยอะนะอีเจ้าแม่ที่มึงด่ากูใส่ร้าย ใส่ความกูแล้วทำบุญเอาหน้านะไม่งั้นกูไม่ออกมาด่ามึงหรอกไอ้หมาดำเป็นไงตอนเนี้ยเจอลูกพี่เรียกไปอบรมตอนนี้แค้นกูเหรออุ้ยแค้นนะกูบอกเลยนะตอนนี้กูทำงานเงียบๆของกูนะแจกนกยักษ์ค่ะนะมึงดูอีนกแสกสิหายไปไหนอืมได้รับคุดเพิ่มนะส่วนอีส้วมแตกแดนนรกนะอีส้วมเปรี้ยวนะอีตอแหลตอหลุดตอแหลอีนั่นน่ะตัวดูดในกลุ่มเลยตัวเอาคลิปเอาหลักฐานเอาแชทในกลุ่มไม่กูนะอีเจ้าแม่และคนก็อีนี่แหละที่มึงมาถามกูว่ามันมีแชทกับมึงไหมมีไลน์กับมึงไหมก็มันเลียไอ้หมาดำกันอยู่มันจะบอกกูจะบอกมึงได้ไงมันสั่งให้กูไม่ให้บอกมึงว่ามันคุยอะไรมันนินทาอะไรมึงเยอะนะอีส้มเน่าอ่ะเอออีส้มเปรี้ยวของมึงอ่ะก็แก๊งพวกมึงเดรัจฉานกันเองไม่งั้นอีกอกล้วยจะออกมานี่คลิปที่เอ่อหลุดไปนะแล้วมันยังน้อยนะความจริงมีอีกเยอะแต่กูเบื่อแล้วไงขี้เกียจจะเอาออกแล้วเพราะกูรู้สันดานพวกมึงกูเลยบล็อกหมดไงนะไม่ว่าอีส้มเปรี้ยวอีอะไรนะมันนินทาอีเจ้าแม่กูฟังแต่กูไม่โง่ที่จะเอาคลิปเสียงออกไปให้อีหมูไอ้ควายเปิดนั่นหรอกนะไม่มีประโยชน์นั้นมันเป็นการกระทำของคนโง่ๆกับกูเก็บไว้เนี่ยแล้วกูรู้พวกมึงเป็นไงกูถึงดีดตัวออกมาไงนะอีส้วมแตกแดนนรกเอาสลิปที่มันหลักฐานจริงๆหน่อยอีสัตว์ไม่ใช่ซื้อของกูนู่นนี่นั่นแล้วออกอุปโลกว่าเป็นละลายอีสัตว์หมื่นนึงยังไม่ถึงเลยอีเหี้ยเอออีจังไรส้วมแตกอีมันออกมโนชีวิตกูตอนนี้ดีดีค่ะกูบอกเลยนะไม่ต้องมารอว่ากูจะนู่นนี่ละค่ะตอนนี้หลุดจากมึงมาเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยจ้านะจ๊ะก็ฝากไว้คิดนะพวกโง่ๆทั้งหลายพวกมึงน่ะเนรคุณเดรัจฉานกันเองในกลุ่มนะนะอีแก๊งนางฟงนางฟ้าเนี่ยนะอีเจ้าแม่คลิปเสียงมึงอ่ะด่ากูนินทากูแล้วทำบุญนู่นนี่ออกมาอีกเยอะความไร้กาจของมึงกูถึงดีดตัวออกมาไงหัดยอมรับความจริงกันบ้างนะทั้งอีส้วมแตกทั้งอีพวกมนอกมโนแล้วมึงก็ไปอวยกันนะกับเลขาอวยกันแต่อวยกันฉ่ำเลยนะหลังบ้านตัวเองเพี้ยนเพี้ยนสาวแต่พอรับหลังมันนินทาอีเพี้ยนสาวไปนินทาอีเลขากับกูนะอีอีเจ้าแม่นะเออมึงนินทาอะไรกันอ่ะกูเบื่อจะพูดแล้วเอาแค่แบบว่าแค่จะยืมเงินเขาแล้วเขาบอกว่าเออโอนไหมกูไม่เงินในบัญชีกูจริงมันไม่มีพวกมึงก็อายกันเองหยุดอุปโลกได้แล้วนะล้างหีซะอืมปรับตัวปรับใจซะอีส้วมแตกนะถ้ามึงไม่หยุดพูดเดี๋ยวคนใกล้เคียงมึงจะโดนนะเออแล้วเที่ยวไปด่าคนนู้นเคอร์โล่งเคอรี่มึงถามดูสมาชิกมึงหรือยังใครที่ไม่ได้เป็นเคอรี่มั่ง นี่ไม่ได้ว่าใครนะก็ฝากถึงอีส้วมแตกแดนนรกนะหยุดมันออกมโนนะกูเห็นมึงมโนเพ้อเจ้อไปหลังบ้านบอกมึงก็อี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 ส้วมเปรี้ยวของมึงมันออกมโนด้วยกันนะตอนนี้อยากรู้คดีใช่ไหมกูมีเงินในบัญชีเยอะแยะตอนนี้ถูกหวยค่ะถูกหวยไม่ใช่เงินที่จะใช้หนี้มึงไม่มีนะคะเออเพราะมึงไม่ได้เป็นอะไรมาให้กูนะอีส้วมแต่อีมนอกมโนอืมและฝากบอกนะไม่ว่าจะคลิปส่งคลิปเสียงไร้ผลค่ะคนที่มีสติสายบุญจริงๆเขาไม่ให้ค่าหรอกอะที่แอบเอาคลิปเสียงแต่เฉพาะที่คนนู้นคนนี้ว่ากันมึงน่ะด่าคนนู้นคนนี้เยอะแยะนะอีห่าอยากได้เงินเขาสิอยากให้เขาไปโอนให้อีกสิกูว่าเขาไปนู่นเขาไปทำบุญที่อื่นแล้วเขาไม่มาโยนให้มึงแหละอีส้วมนรกฝันไปเหอะนะที่หวังจะแม่ เอฟ ซี กลับไปโอนให้มึงไว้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  โอเคนะคะ ก็ ตื่นมาก็อยากฝากถึงอีพวกเดรัจฉานนะ ตอนนี้อึ่งน้อยเขาสบายค่ะ หลุดมาจากโคจรอุบาทพวกมึงอีพวกโง่มันออกมันโนนะอีอีพนักงานเคอรี่ <laughs> โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ bye bye จ้า